เข้าแอปต่างๆ แล้วอืดมากๆเลย มีวิธีแก้สำหรับคนที่เจอปัญหาเหล่านี้ ไปดูกันเลยครับมีแอปแปลกๆ มันแอบซ่อนอยู่ในมือถือของเรา ดังนั้นเราควรจะเอาแอปต่างๆ เหล่านั้นออก แอปอะไรบ้างที่ควรเอาออก ในที่นี้คือแอปพวกเร่งความเร็ว แอป cleaner ต่างๆ อะไรพวกนี้ครับ แนะนำให้เอาออกเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้เอาออกให้หมดเลยตัวนี้นะครับ แต่การที่มันจะเอาออกแอปต่างๆ เหล่านี้ออกได้ครับ มันจะกวนใจเรามาก มันจะบังคับให้เราออกครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกให้เราทำการปิดเน็ตมือถือของเราให้หมดซะก่อนนะครับ เน็ต Wi-Fi และเน็ตซิมการ์ดของเรานะครับ ปิดไปเลยนะครับ กดปิดครับ กดปิด หยุดการทำงานซะก่อนนะครับ หลังจากนี้แล้วเราจะมาเลือกลบแอปออกครับ ในที่นี้นะครับ แอปที่ครูหนึ่งแนะนำให้เอาออกนะครับ ตัวนี้ไอ้พวก Turbo Boost อะไรต่างๆนะครับ กดค้างไว้ มาเลือกข้อมูลแอป ให้เราไปที่เก็บ กดล้าง cache พอเป็น0ไบต์แบบนี้แล้วให้กดล้างข้อมูล กดตกลง เป็นศูนย์แบบนี้แล้วครับ กดย้อนกลับไป แล้วกดถอนการติดตั้ง กดตกลง แอปพวกนี้เนี่ยจะถอนยาก ดังนั้นเนี่ยมันจะมีข้อความอะไรขึ้นมาแบบนี้ ให้กดทางออก แล้วกดกากบาทครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน กดยกเลิก กดยกเลิก ตอนนี้ออกไปแล้วนะครับ ยังเหลืออีกหลายแอปเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้สัญลักษณ์รูปจรวด ตัวต่อมาที่เอาออกครับ ตัวนี้ Cleaner ไอ้ไม้กวาดเนี่ยครับ แล้วออกให้หมดเลยนะครับทำเหมือนกับที่ครูหนึ่งแนะนำมาเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมดเลยเนี่ยครับ Clean Up อะไรตัวนี้ก็ออก Super Clean Up นี้ก็ต้องเอาออกด้วยนะครับ แล้วก็แอปตัวนี้ครับเอาออกให้หมดเลยเนี่ยเป็นรูปไม้กวาดเนี่ยครับไอ้พวกเร่ง speed เร่งความเร็วเนี่ยเอาออกให้หมดเลย กดเอาออกตามที่ครูหนึ่งแนะนำทั้งหมดนะครับ เคลียร์มันออกไปให้หมดเลย แล้วมือถือเราจะลื่นขึ้นเร็วขึ้น และไม่จุกจิกไม่มีแอปอะไรมา ขวางเวลาเราจะเข้าไปเล่น
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ